แจ้งรายนามท่านที่ร่วมทำบุญงานบุญประจำเดือนกันยายน 2566 นะคะ 23 งานบุญถวายผ้าป่าภาคอีสาน 10 วัด กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ นครราชสีมา และท่านที่ร่วมเดินทางและชำระค่ารถเข้ามานะคะ มีรายนามดังต่อไปนี้ค่ะ คุณพรทิพย์ รังสีธรรมปัญญา 23 งานบุญ 1,000 บาท คุณรวมพร หาญฤทัยกุล 23 งานบุญ 400 บาท คุณทารินี อินทรกุล 23 งานบุญ 1,000 บาท คุณพวงทอง ชวะรุ่ง และครอบครัวลูกหลาน 23 งานบุญ 1,000 บาท คุณแม่เกื้อกูล ศรีวัฒน์กพงศ์ และครอบครัว 23 งานบุญ 1,000 บาท คุณกฤตพร สิริไพบูลย์ 23 งานบุญ 1,000 บาท คุณอุทัย จิตรัตน์โกศล 23 งานบุญ 300 บาท ครอบครัวธนาเพิ่มพูนผล 23 งานบุญ 1,000 บาท คุณธีรวัฒน์ เกิดทองดี 23 งานบุญ 200 บาท พระสุทน สุริยูปโม 23 งานบุญ 1,000 บาท คุณธิดา ไกรแก้ว 23 งานบุญ 1,150 บาท คุณนภัสกร สาริกานนท์ 23 งานบุญ 500 บาท คุณชุมพร บรรพเชิด 23 งานบุญ 500 บาท คุณสร้อยสุมน โสภณากร 23 งานบุญ 500 บาท คุณสุปราณี สุพิษพันนาภพ 23 งานบุญ 2,000 บาท คุณจงกลนี สลึงคะไพบูลย์ 23 งานบุญ 300 บาท คุณสุขวิไล คงทนไพศาล 23 งานบุญ 200 บาท คุณวิชา วัฒนเมธานนท์ 23 งานบุญ 500 บาท คุณแสงจันทร์ เกลื่อนวัน และครอบครัว 23 งานบุญ 500 บาท คุณบุญสม เพชรน้อย 23 งานบุญ 300 บาท ร.ต.ประยูร คุณวรรณภา สารัน 23 งานบุญ 1,000 บาท ครอบครัวลิ่วเฉลิมวงศ์ 23 งานบุญ 300 บาท คุณอัมพร เสงกลิ่น 23 งานบุญ 2,000 บาท คุณสุรพล วรกิจนิรันดร์ 23 งานบุญ 1,000 บาท คุณวิมลรัตน์ กนกวรรณากร 23 งานบุญ 200 บาท คุณชูศรี ทิพย์ผาสุข 23 งานบุญ 600 บาท คุณอัญชลี หวังกลาง 23 งานบุญ 1,300 บาท คุณชัยวัฒน์ นิยมาภา 23 งานบุญ 600 บาท คุณกลองทอง กาญจนวิสิทธิ์ผล 23 งานบุญ 1,000 บาท คุณจงกล มณีรัตน์ 23 งานบุญ 500 บาท คุณนิชากร ทองอินทร์ 23 งานบุญ 1,350 บาท คุณอำนวย ชเวงเชา 23 งานบุญ 500 บาท คุณยุพา จิตรานนท์ 23 งานบุญ 2,000 บาท คุณแม่สุนี ขันติวณิช 23 งานบุญ 5,000 บาท ไม่ออกนาม 23 งานบุญ 1,000 บาท คุณโบ๊ะเอ็ง แซ่ลิ้ม คุณตงยิ้ม แซ่อุ๋ย คุณลั่นเฮียง หวังดำรงวงศ์ คุณอภิญญา หวังดำรงวงศ์ คุณเสาวลักษณ์ หวังดำรงวงศ์ คุณอรรถวัฒน์ หวังดำรงวงศ์ คุณสุกัญญา เวียงอินทร์ ร่วม 23 งานบุญ 3,260 บาท คุณอรุณรัตน์ มงคล และครอบครัว 23 งานบุญ 500 บาท คุณเอี้ยงเฮง ชเวงเกียรติ และครอบครัว 23 งานบุญ 500 บาท คุณสุนี ยันยงพาณิชย์ 23 งานบุญ 2,000 บาท คุณอิทธิกร ธนูทอง 23 งานบุญ 500 บาท คุณธีรวัฒน์ สมศิริกาญจนคุณ 23 งานบุญ 300 บาท ครอบครัวสุทธิวงศ์ ครอบครัวเสมอวัย ครอบครัวภักดีผล ครอบครัวชัยเลิศกุล 23 งานบุญ 1,000 บาท คุณสมเกียรติ จินตนา ชำระค่ารถ 2 ที่ 5,400 บาท คุณณรงค์ ผูกทรัพย์ ชำระค่ารถ 1 ที่ 2,700 บาท คุณสายทิพย์ ที่คำพร แก้วปทุม ชำระค่ารถ 3 ที่ 8,100 บาท คุณจารุณี แสงชาติ ชำระค่ารถ 1 ที่ 2,700 บาท คุณสมจิต วิริยะพงศ์สุกิจ ชำระค่ารถ 1 ที่ 2,700 บาท คุณราตรี ศรีกุญชร ชำระค่ารถ 1 ที่ 2,700 บาท คุณวรินทร์ สอนลือชา ชำระค่ารถ 2 ที่ 5,400 บาท ร่วม 23 งานบุญอีก 2,300 บาท รวมเป็น 7,700 บาท คุณสมควรเสมอ ชำระค่ารถ 1 ที่ 2,700 บาท คุณกรองทอง เรืองสงฆ์ ชำระค่ารถ 1 ที่ 2,700 บาท คุณวิลาสินี บุญสนอง ชำระค่ารถ 1 ที่ 2,700 บาท คุณสมศิริ พิทยาเจริญสุข ชำระค่ารถ 2 ที่ 5,400 บาท คุณสุนี การสมพศ ชำระค่ารถ 3 ที่ 8,100 บาท คุณอรวรรณ โฉมทอง ชำระค่ารถ 1 ที่ 2,700 บาท คุณปริศนา จำมั่น ชำระค่ารถ 1 ที่ 2,700 บาท คุณดานิตา กีรติบุญญากร ชำระค่ารถ 2 ที่ 5,400 บาท คุณบัวเรียว กงทอง ชำระค่ารถ 1 ที่ 2,700 บาท คุณสมคิด ชูใหม่ ชำระค่ารถ 1 ที่ 2,700 บาท คุณกาลัน พิทักษ์รัตนโยธิน ชำระค่ารถ 2 ที่ 5,400 บาท คุณสุภากร เหล่านรงค์ฤทธิ์ ชำระค่ารถ 1 ที่ 2,700 บาท คุณสุดารัตน์ กอสนาน ชำระค่ารถ 1 ที่ 2,700 บาท คุณรวมพร หาญฤทัยกุล ชำระค่ารถ 1 ที่ 2,700 บาท คุณหมอจุ้ย คุณพี่เล็ก ชำระค่ารถ 2 ที่ 5,400 บาท คุณกรกฎวรพันธ์ชำระค่ารถ 1 ที่ 2,700 บาท คุณสาลิกางาคู่ปฏิพัฒน์ชำระค่ารถ 1 ที่ 2,700 บาท และในงานบุญครั้งนี้นะคะ เราได้ร่วมทำบุญกับวัดบ้านหนองบัวค่ะเปิดรับทำบุญที่ทางวัดท่านยังขาดอยู่ก็คือโถส้วมและสายฉีดนะคะ 1 ชุดในราคา 1,000 บาท มีรายนามดังต่อไปนี้นะคะ คุณณรงค์สุมาณัทโถส้วมพร้อมสายฉี่ 1 ชุด 1,000 บาท ชำระค่ารถ 1 ที่ 2,700 บาท คุณแม่เกื้อกูลศรีวัดกะพง โถส้วมบวกสายฉี่ 1,000 บาท คุณถนอมสินอ่วมฉิม โถส้วมบวกสายฉี่ 1,000 บาท คุณวิชัยจันโสภีกุล โถส้วมบวกสายฉี่ 1,000 บาท คุณจำลองฉัตรทอง โถส้วมบวกสายฉี่ 1,000 บาท คุณถาวรโสวรรณโถส้วมบวกสายฉี่ 1,000 บาท และรายนามที่กล่าวไปนะคะ เป็นรายนามของคนที่ร่วมทำบุญประจำเดือนกันยายน 2566 นี้ค่ะ ขอขอบคุณและขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านค่ะ